โอ๊ยอยากกินก็ต้องได้กิน
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีกับรายการชิมครับนะครับวันนี้นะครับเรากลับมากับเมนูที่เอื้อคิดว่าเป็นเมนูที่ยากอีกหนึ่งเมนูพอสมควรเลยนะครับเอาจริงๆแล้วอะเอื้อไปแข่งรายการ MasterChef ใช่ไหมเมนูนี้เอื้อซ้อมไว้เพื่อจะเอาไปใช้แข่งในรายการแต่ว่าไม่มีโอกาสที่จะได้ใช้แต่ก็มันมีเมนูหนึ่งที่คล้ายเหมือนกันคือเอาจริงเมนูนี้ชื่อว่าเมนูข้าวบายศรีปากชามนะครับเป็นอาหารที่โบราณมากเป็นอาหารที่ทำถวายกับรัชกาลที่ห้าเลยนะครับโอ้ยอยากกินข้าวบายศรีปากชามจังเลยอะ เอาจริงแล้วข้าวบายศรีปากชามเนี่ยง่ายๆตรงตัวเลยมันจะคล้ายๆบายศรีปากชามเป็นข้าวที่สิริมงคลเอาง่ายๆนะครับก็คือจริงๆอ่ะมันคือของเหลือในวังคนในวังเนี่ยเขาจะให้ค่ากับสิ่งที่เหลือมากอย่างเช่นหมูเหลือข้าวเหลือน้ำพริกเหลือเขาก็จะเอามาทำเป็นปรุงมาเป็นเมนูใหม่ขึ้นมาเมนูนี้ก็คือเอาง่ายๆคือข้าวคลุกกับน้ำพริกมะขามกินกับเครื่องเคียงต่างๆนะครับคล้ายกับข้าวขวัญที่ทุกคนเห็นในรายการ MasterChef คือคล้ายๆกันเลยแต่ตำรับคนละตำรับคือตำรับนี้เป็นตำรับของเจ้าวิมาลาเธอนะครับของรัชกาลที่ห้าตำรับของวังสวนสุนันทาเลยอ่ะเรามาเริ่มทำกันก่อนดีกว่าอันดับแรกเราต้องทำน้ำพริกมะขามก่อนนะครับก็จะมีนี่เลยพริกแห้งนะครับหอมแดงกระเทียมนะครับกะปิน้ำตาลปี๊บแล้วก็กุ้งแห้งป่นตัวสำคัญของเราวันนี้คือมะขามเปียกนะครับมะขามเปียกเราใช้เป็นเนื้ออย่างเดียวเราต้องขูดเนื้ออย่างเดียวออกมาถ้าต้องการเผ็ดมากก็ใช้พริกเยอะหน่อยเราจะตัดก่อนตัดลงไปเลยแล้วต้มนะครับต้มไปเพื่อลดระยะเวลาให้มันเปื่อยนะครับเพราะเราต้องปรุงรสเอาไปตำอีกคนโบราณเขาก็เก่งนะเขาสามารถสรรหาเมนูอะไรที่แบบไม่เคยกินเอามาทำแปลกๆได้อะไรแบบนี้เดี๋ยวมีเมนูโบราณโบราณอะไรเนี่ยจะสู้กับคุณซีตองอยู่เราจะสู้กันเลยนะครับตำรับซีตองก็สู้พ่อเอื้อใจกล้าไม่ได้นะครับเพราะว่าตำรับซีตองน่าเบื่อมาก <laughs> ทำไมน่าเบื่อจังเลยอ่ะทำรายการน่าเบื่อมากเลยอ่ะสู้แบบพ่อเอื้อใจกล้าไม่ได้เลย นะ มาอีกแล้ว คนนี้คือเอาจริงๆยอดวิวครั้งที่แล้วอ่ะคุณเอ็มอ่ะโอ้โหยอดวิวพุ่งปี๊ดเลยเดินมาเบาหน่อยจ้า คนโบราณเขาให้เดินมาเบาจ้า <laughs> อ่ะวันนี้เราอยากกินเผ็ดหน่อยแต่จริงๆแล้วโบราณเนี่ยนะครับเขาได้ใช้เป็นอารมณ์ไม่เผ็ดมากรสชาติของเขาจะกลางๆจะเป็นสามรสเราก็ต้องต้มไปก่อนต้มให้ตัวพริกแห้งเนี่ยมันเปื่อยหน่อย วันนี้ก็จะใช้เวลาทำประมาณสองชั่วโมงนะครับเมนูนี้ตากล้องก็ยืนไปเลยกูบอกเลยก็ขนาดข้าวขวัญนะในรายการมีเวลาสองชั่วโมงใช่ไหมแบบรีบๆแต่วันนี้กูไม่รีบไงสามชั่วโมงจบ ต่อมานะครับส่วนประกอบของตัวข้าวบายศรีปากชามหลักๆจะมีอยู่สามอย่างคือหนึ่งน้ำพริกมะขามสองหมูหวานสามเครื่องเคียงต่างๆนะครับมันมีสามอย่างต่อไปเราจะมาเตรียมน้ำพริกต่อคือหอมแดงหอมแดงเราจะใช้ประมาณสี่หัวก็พอประมาณสี่หัวหั่นหอมแดงเสร็จเนี่ยเราจะไปเผาต่อก่อนก่อนที่เราจะมาตำเป็นน้ำพริกคนโบราณเขาเก่งเก่งเอาจริงๆ เมนูนี้ที่เขาใช้น้ำพริกมะขามเพราะว่าน้ำพริกมะขามมันจะมีความหนืดเพราะว่าเราต้องใช้เอาไปคลุกกับข้าวถ้าเราใช้น้ำพริกอื่นๆอย่างเงี้ยน้ำพริกที่เหลวอะไรเงี้ยมันก็จะข้าวมันก็จะไม่เกาะตัวไงแต่ตอนนี้เราหุงข้าวไปแล้วนะครับวันนี้ไม่ลืมเวลาทำรายการเมื่อไหร่นะลืมของทุกอย่างจริงๆอ่ะหม้อเนี่ยไม่ค่อยดีเลยหม้อเนี่ยจริงๆสปอนเซอร์หม้อเข้าก็ดีนะ หม้อเข้าได้เตาเข้าได้อะไรอย่างเงี้ยสะ
ร้อนช้าๆไง
มันร้อนช้าเตาอะไรก็ไม่รู้ เนาะเออ ถ้ามีพวกหม้อต่างๆจานชามสวยๆสามารถเข้าได้นะเออรู้ไหมว่าวิธีการแกะหอมแดงไม่ให้ร้องไห้ทำยังไง
ต้องหอมมันแห้งๆป่ะมันถึงจะไม่
เอาต้องเอาไปแช่เย็น เอาไปแช่เย็น ก็ได้หรือว่าเอาไปแช่น้ำก็ได้เวลาเราจะหั่นอย่างเงี้ยมันจะทำให้พวกความระเหยความแบบที่มันแสบขึ้นมาเหมือนน้ำมันอ่ะมันโดนน้ำแล้วมันไม่ขึ้นมา
ไม่ใช่หรอกปกติ
แต่วันนั้นพี่ พี่ตีตองบอกว่ายังไงก็ร้องร้องอยู่ดี
ปกติไอ้หอมเนี่ย
ซีตองมันไม่เก่ง
จบ
ชื่ออะไรอีซีตองเอาจริงๆซีตองมันไม่เก่ง
เขาเก่งอยู่นะ
ไม่เก่งอ่ะระหว่างกูกับซีตองใครเก่งกว่ากัน
ก็ต้องพี่ป่ะ
ขอบคุณนะครับ <laughs> อยู่เป็นเขาเรียกอยู่เป็นอ่ะต่อไปนะครับเราจะมาเตรียมวัตถุดิบหลักของเราเลยคือตัวมะขามเปียกตัวมะขามเปียกเนี่ยเราจะค่อยๆขูดนะขูดเอาแต่เนื้ออย่างเดียวไม่เอาเม็ดนะครับ อ่ะขูดค่อยๆขูดเอาแต่เนื้ออย่างนี้เอาจริงมันยุ่งยากมากเลยอะตอนแข่งจริงๆนะต้องขูดแบบเนี้ยแต่บางคนอะเว้ยเขาตำเอาเลยแต่ตำมันก็ไม่ค่อยไม่ค่อยได้อะมันจะมีเศษของมันเอ้ยเอาสับเขาเรียกสับน้ำพริกตัวนี้นะครับจะเน้นเปรี้ยวนำเลยเพราะว่ามันจะเป็นน้ำพริกมะขามเราจะไม่ได้ความหวานจากตัวหมูหวานของเราผสมกันไป อ่ะประมาณนี้เรียบร้อยนะครับอันนี้เราก็จะได้เนื้อตัวมะขามเปียกแล้วตอนนี้นะครับพริกของเราก็น่าจะได้แล้วนะครับเสร็จเรียบร้อยปิดไฟปั้งโป๊ะเราก็ จะมาเผาตัวหอมแดงกับตัวกระเทียมนะครับ ใส่ลงไป อืม ระหว่างนั้นเราก็มาตำน้ำพริกกันนะครับอ่ะเราก็ตำนะครับ แล้วโอ้ แล้วเจ็บจริงนะครับไม่ใช่ stand-in ใดๆนะ โอ้ยหอมแล้วเริ่มหอมแล้วพริกกระเทียมต่าง
อ๋อเอ็มรู้แล้วทำไง
ๆทำไง
ยาล้างตาก็เข้าได้นะครับ
เออใช่น้ำยาล้างตาก็เข้าได้นะครับแว่นตาก็เข้าได้นะครับ <laughs> จริงๆอ่ะเราไม่ได้ยังไม่ไม่เจ็บจริงหรอกเราแกล้งเพื่อให้สปอนเซอร์เข้าไง มึงว่ากูจะไปอยู่อย่างนี้ทั้งทั้งทั้ง อี พี ป่ะ
ทั้งเทปเลยเหรอ
ใช่ไหมล่ะตากล้องเราก็ช่วยกันนะครับเราเราเป็นรายการอาหารที่เหมือนทำไปด้วยกันน่ะไม่ใช่มาสอนน่ะเข้าใจปะมาแบบสนุกมาจอยๆเฮ้ยมาขอเมาส์หน่อยเมนูเนี้ยนะครับเป็นเมนูที่ตอนเอื้อกับซีตองอ่ะไปแข่งอ่ะเราแอบบอกเราแอบกันไปเลยว่าเมนูเป็นเมนูนี้เป็นเมนูที่เราจะเอาไว้ใช้แข่งแล้วเพิ่งมารู้ที่หลังว่าเป็นเมนูที่จะเอามาแข่งกันด้วยเอื้อก็แอบศึกษาเมนูนี้ไว้ซีตองก็แอบศึกษาเมนูนี้ไว้พอเสร็จปุ๊บมันจะมีรอบนึงที่เหมือนแบบเฮ้ยเมนูนี้เอามาใช้ดีป่าวะเอื้อพูดว่าเดี๋ยวจะทำข้าวบายศรีปากชามอีซีตองหันมาปุ๊บ กูก็จะทำจบทีนี้ไหมคิดอะไรเหมือนกันหมดเลยพริกของเราก็โอเคแล้วนะครับเดี๋ยวรอพวกกระเทียมกับหอมแดงนะครับมาตำรวมกันหูเนี่ยกูบอกเลยว่าเผ็ดสะใจแน่ไอ้น้ำกินเผ็ดได้ปะ เออจริงๆเราสามารถคั่วหอมให้ออกไม่ไหม้ได้เลยนะเพราะว่ายิ่งไม่ไหม้เนี่ยมันก็จะหอมขึ้นนะครับมันก็จะตำง่ายขึ้นอ่าต่อไปนะครับระหว่างเรารอเราสามารถใส่กุ้งแห้งป่นนะพอได้กุ้งแห้งมานะครับเราเอาไปล้างน้ำสักสองน้ำแล้วก็ไปต้มน้ำต้มน้ำเสร็จเอาน้ำออกแล้วก็เอาไปคั่วให้แห้งแล้วก็เอามาตำนะครับตัวนี้ หลาย texture หน่อยตัวนี้เป็นกุ้งแห้งจืดจะมีรสชาติไม่เค็มมากพอใส่มันก็จะตำง่ายขึ้นทุกคนน้ำมันก็จะหายไป ต่อไปนะครับระหว่างนี้เราก็ใช้กะปิ จะเอากะปิไปย่าง เหมือนเดิมไปย่างพอย่างไฟเนี่ยใช้กะปิย่างไฟจะเกิดอะไรขึ้นน้ำ
ก็ปิดละลาย
กะปิมันจะหอมขึ้นเออ <laughs> กูนึกว่าจะรู้หูสะส่งไอ้ อ่ะตอนนี้ก็ได้ที่แล้วนะครับเราก็จะเอาหอมเนี่ยใส่ลงไปหอมกระเทียมตำไปเรื่อยๆตำให้มันละเอียด ละเอียดตามต้องการเลย จริงๆตัวกระเทียมเนี่ยสามารถแกะเปลือกได้ด้วยนะใครจะแกะเปลือกก็ได้หรือไม่แกะเปลือกก็ได้แล้วแต่ชอบแต่เอื้อชอบแบบให้มันมีกลิ่นแบบเปลือกของเปลือกกระเทียมด้วยมันจะมี texture ตอนเคี้ยวๆอะ ไม่รู้ว่าไม่รู้ใครชอบแบบเอื้อหรือเปล่านะ นี่กะปิที่เราย่างมานะครับก็จะ feel นี้นี่เลย นี่มันก็จะหอมมาก
มันไม่มีบอกว่าต้องใส่กะปิเท่าไหนเลยนะ
บอกทำไมอะบอกก็รู้สูตรเราดิ
อ๋อ
<laughs> ไม่ก็บอกไปเอาจริงๆแล้วว่าตัวกับข้าวเนี่ยอย่างที่บอกเลยชอบอะไรก็ใส่รสนั้นจะบอกว่ารสชาติของตัวน้ำพริกมะขามเนี่ยต้องเปรี้ยวนำนะครับเค็มปลายเล็กๆหวานตามนะครับกะปิตัวนี้เราไม่ได้เค็มมาก
ดีว่ะกล้องอินเสิร์ตฝั่งนี้แต่หันใบตองเข้าหากล้อง
เอาเหรอ <laughs> มึงก็บอกดีอ่ะ
จะได้หลบหลบ ไม่เดี๋ยวเขาไอ้นี่ เดี๋ยวเขาจำสูตร
แต่ว่าเห็น
เออเรารู้สูตรต่อไปเนี่ยพอเราใส่กะปิไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาพระเอกลงไปก็คือนี่นะครับมะขามเปียกเราจะอันนี้ตัดตัดหน่อยเพราะว่าบางทีมันมีเตียงมีไตไตของมะขามเปียกเปลือกของมะขามเปียกเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเสร็จแล้วนะครับ เราก็บี้ลงไปเลย บี้ตัวมะขามเปียกลงไป อ่ะต่อไปนะครับเราจะมาปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวเออ นะครับจริงๆใช้น้ำตาลมะพร้าวก็ได้น้ำตาลปี๊บก็ได้ตะโนดก็ได้แล้วแต่เลยแต่ว่าแนะนำให้ใช้น้ำตาลพวกน้ำตาลแบบนี้ดีกว่าอย่าใช้น้ำตาลทรายเพราะมันจะไม่เหนียวแล้วมันจะหอมกว่าด้วยแบบนี้ เนี่ยแค่นี้ก็คือจะได้น้ำพริกมะขามของเรามีอยากกินเมนูอะไรปะพวกตากล้องอ่ะกูจะได้ลองทำ ไม่มีครับพี่ ขาหมูวันนี้มีหมูตุ๋น
หลน
หล่นได้เลยโอ้โหหล่นนี่เชื่อไหมเมนูหล่นนะครับเป็นเมนูที่เอื้อทำในรอบ Cooking Show เพื่อจะได้เข้าไปแข่งในออมมาสเตอร์เชฟและผ่านด้วยเมนูหล่นแล้วเชฟเชฟแอนเข้าไปใช่ปะเชฟแอนชิมบอกว่าโทษนะอันนี้ได้ไปเรียนมาหรือเปล่าว้า <laughs> ทำกี่ครั้งแล้วก็ถามอย่างนี้รสมือดีเขาบอกอย่างนี้รสมือดีแล้วเขาบอกว่า ทำอะไรอย่างอื่นเป็นไหมอาหารไทยแล้วตอนนั้นตอนนั้นที่เราไปแข่งแรกๆใช่ไหมเราก็พูดตรงๆเขาเลยว่าเอื้อไม่เก่งเลยครับแต่เอื้อสามารถเรียนรู้ได้ถ้าเอื้อผ่านรอบนี้เอื้อจะไปเรียนแล้วพัฒนาตัวเองครับ หลังจากนั้นมาก็เข้ารอบในรายการเลยครับ <laughs> อ่ะถึงเวลาแล้วเราจะมาชิมกันเราสามารถปรับรสชาติไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ อืม อร่อยแล้วเผ็ด โอ้โหเผ็ดมาก อืมอ้าวนี่นะครับตอนนี้น้ำพริกมะขามของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมนี่จริงๆน้ำพริกมะขามมีสองสูตรนะแบบตำสดแบบนี้กับแบบผัดนี่จ้าเรียบร้อยครับผมน้ำพริกมะขาม
ใครที่ติดตามเอ็มมาจะรู้ว่าเอ็มใช้มาหลายปีมาก แต่ตอนนี้ปรับสูตรใหม่ Dewy Glow เวลาทาเนี่ยมันจะทำให้ผิวเราเนี่ยมีความสว่างออร่ามีความเงาให้รู้สึกว่าหน้าเด็ก เพราะว่ามันมีสารบำรุงทำให้หน้าเด็ก สารบำรุงมาจากดอกไม้ หก ชนิดที่สำคัญ ไม่มีพาราเบน ไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์ผิวแพ้ง่ายผู้หญิงผู้ชายผิวคล้ำผิวสีใช้ได้หมดจ้ะมันจะปรับใสหนึ่งระดับ หนึ่งหลอด สองร้อยสิบเก้า บาท เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกไม่เหนอะหนะที่สำคัญแตกตัวเป็นน้ำนะจ๊ะไม่เหนียวเหนอะหนะเป็นตัวบำรุงด้วยกักน้ำไว้ในหน้าทำให้หน้าเนี่ยดูนุ่มเด้งตลอดเวลาและที่สำคัญใครที่แต่งหน้าทุกวันตัวนี้มันจะเป็นเหมือน primer ช่วยเบลอรูขุมขนด้วยนะจ๊ะทำให้หน้าเราเนี่ยติดทนเครื่องสำอางได้แล้วก็จะบอกว่าทาซ้ำระหว่างวันได้ด้วยจ้ะใครสนใจนะจ๊ะสั่งซื้อได้ตามนี้เลยจ้า
ต่อไปเป็นส่วนที่สองเราจะทำหมูหวานกันนะครับเราจะหั่นหมูก่อนหั่นเป็นชิ้นก่อนประมาณนี้เราจะไปต้มก่อนให้หมูเนี่ยมันเซ็ตตัวแล้วเราจะเอาหนังออกนะครับเพราะว่าถ้ามีหนังด้วยอ่ะมันจะทำให้เวลากินหมูหวานแล้วมันแข็ง ต่อมานะครับระหว่างนั้นเราก็จะมาซอยหอมอีกเหมือนเดิมเพื่อจะเอาไปทำในหมูหวานนะครับบางคนก็ชอบใส่หอมในหมูหวานบางคนก็ไม่ชอบหอมใส่หอมในหมูหวานแต่แนะนำให้ใส่นะครับในหมูหวานเพราะมันจะหอมด้วยบางทีเวลาไม่ใส่มันก็จะกลิ่นทะแม่นทะแม่นชอบกินหมูหวานที่หวานจัดไหมชอบกินหมูหวาน ติดหวานใช่ปะแต่พี่ว่าพี่ชอบกินหมูหวานที่ไม่ต้องหวานมากหวานแล้วก็เค็มปลายๆอะไรอย่างเงี้ยแต่บางคนคือเขาชอบหวานเลยก็มีอ่ะต่อมาเราจะซอยหอมแดงกันนะครับ
จะได้มีแรง
หอมเธอ <laughs> เล่นเป็นละกูเล่นเป็นละวันนั้นโหไม่บอกกันก่อนว่าจะเล่นน่ะ แต่วันนี้ตัวหมูหวานของเอื้อจะออกไม่หวานมากจะเป็น feel หวานหวานเค็มๆเพราะเผื่อเรากินแยกไงบางทีกินข้าวกับข้าวคลุกแล้วมันจะไม่อร่อยถ้าเราหวานไป ระหว่างเรารอหมูเราต้มอยู่นะครับเราจะมาทำส่วนนี้ต่อเลยดีกว่าส่วนนี้ก็คือเราจะเอาไว้เป็นเครื่องเคียงกินแหนมก็คือตัวนี้นะครับเนื้อแดดเดียวนะครับตัวนี้เนื้อแดดเดียวสามารถเอาไปอบก่อนหรือเอาไปย่างก่อนได้นะครับ วิธีทำก็คือทุบ จำได้เลยตอนแข่งในมาสเตอร์เชฟโอ้โหทุบกันสนั่นสนั่นฮอเลยอะ แต่ละคนอะ ทุบมันนะครับ มันจะได้ฉีกง่ายขึ้นแล้วมันจะนิ่มลง อ่าตอนนี้ก็ทุบได้แล้วนะครับสองชิ้นแล้วเราก็จะมาฉีกเป็นเส้นฝอยแบบฝอยฝอยเล็กๆเท่านั้นนะนะครับค่อยๆฉีก บางสูตรอย่างเช่นตัว ข้าวขวัญเนี่ยเขาจะเอาตัวเนื้อเค็มเนี่ยพอฉีกเสร็จปุ๊บไปรวนกับน้ำตาลอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อจะมีความเค็มความหวานของเนื้อด้วยแต่สูตรนี้ก็คือเขาจะใช้เนื้อเค็มแบบนี้เลยแล้วก็มาฉีกฝอยแค่นั้นพอนะครับกินคู่กับตัวข้าวหรือว่าใครไม่กินเนื้อเราสามารถเปลี่ยนเป็นหมูแดดเดียวก็ได้หรือว่าตัวปลาแห้งนี้ก็ได้เดี๋ยวจะกินคู่กันนะครับ ระหว่างที่เราให้คุณลิลลี่เนี่ยฉีกเนื้อฝอยให้เรานะครับเราจะมาทำตัวหมูหวานกันต่อละกันตอนนี้ก็หมูหวานของเราได้แล้วเนื้อมันก็สะดุ้งสะดุ้งน้ำและประมาณนี้นะครับเราจะเอามาหั่นเพื่อเอาหนังออกนี่นะครับแล้วก็แล่เอาหนังออกอย่างเดียวแค่นี้ นี่จบหนังเราจะทิ้งไป เสร็จปุ๊บเราจะหั่นตัว หมูเนี่ยเป็นชิ้นเล็กๆเป็นชิ้นเล็กๆเลยนะครับเพื่อจะไปผัดต่อไม่ต้องใหญ่มาก ไข่ในเมนูนี้นะครับเป็นไข่ต้มแต่ว่าแนะนำให้ตัวไข่ของบนยอดมันเนี่ยใหญ่ๆมากเป็นไซส์เล็กสุดดีกว่านะครับ ใส่ไข่ลงไป นะครับปึ๊บมีทั้งไซส์ใหญ่ไซส์เล็กนะครับวันนี้จะทำสองไซส์ แล้วก็เวลาต้มไข่เนี่ยแนะนำให้คนไปเรื่อยๆประมาณหนึ่งนาทีปอย อันนี้เร็ว ว่างใช่ไหมล่ะมาคนไข่ให้หน่อย คนไปเรื่อยๆอย่าคนแรงนะ
คนไข่ไหนอ่ะ
ไม่ใช่ไข่มึงอะ
ไม่ไข่ด้วยเหรอ
เออคนไปเรื่อยๆ เออ
คนเพราะอะไรอ่ะ
คนเพื่อจะได้ให้ไข่แดงอยู่ตรงกลางเคยเห็นไหม
จริงเหรอ
เออไข่แดงอยู่ตรงกลางเวลาไม่คนไข่แดงมันอยู่ตรงปลายๆอ่ะ
แล้วถ้าคนแล้วมันไม่
ก็ <laughs> ก็ไม่เป็นไรอ่ะระหว่างน้องปล่อยคนให้เรานะครับเราก็จะหั่นหมูไปเรื่อยๆย้อนไปได้อยากกลับไปเรียนแบบค่ากรรมสุสุนันทามกันนะ
มันเลิศเนาะ
เออถ้ารู้ตัวเองเร็วว่าตัวเองชอบทำกับข้าวอ่ะ
พี่ก็ชอบทำหลายอย่างเกิน
เออเอาจริงเป็นหมดทุกอย่างแล้วมึงแดนเซอร์เป็นแล้วประกวดร้องเพลงก็ประกวดมาแล้วทำชุดก็ทำมาแล้วทำนางงามก็มาทำมาแล้วแต่งหน้าทำผมก็ทำมาแล้วทำอาหารก็ทำมาแล้วเนี่ยตอนเนี้ยเหลืออะไรอีกดี
สับเปลือ
มึงเป็นก่อนเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเป็นให้มึงตายดูนะฮะมึงลองตายดูเดี๋ยวกูเป็นสับเปลือให้
ก็เห็นอมใบไม้ จะไปอยู่นั่น
<laughs> จะไปหาใครนะอีใบข้าวจะไปหาใบข้าวเอาจริงๆปะทุกคนตอนนี้เอื้อติดอันนั้นมากเลยคันแรงกับพี่จอง ใครเคยดูบ้าง ดูไหมเคยดูไหม
ดู
อยากเอาอยากเชิญเขามารายการมากเลยอ่ะ
อุ๊ยเขาน่าจะไม่ว่าง
เฮ้ยเขาน่าจะไม่ว่างเนาะเดี๋ยวเราลอง
เหมือนเหมือนเขาไม่ไปรายการคนอื่น
เออเดี๋ยวเราลองแกล้งๆดีกว่าลองแกล้งๆทักไปถามว่าเออ
น่ารักมาก
เขาอยากเขาสามารถมาออกรายการกับเราได้ไหมหรือว่าราคาแพงไหมอะไรอย่างเงี้ยเออเขาพี่ก็จะเป็นคนหนึ่งที่เขาชอบเขามากเลยนะเขารู้สึกจอยกับเขาอะ
เขาคือซอฟต์พาวเวอร์ของไทยของจริง
เออเหมือนแบบนี่แหละทำให้คนเกาหลีมาอยากมาเที่ยวไทยอะไรอย่างเงี้ย
มันทำให้คนไทยอยากเที่ยวที่ไทยด้วย
เออต่อมานะครับตอนนี้ไข่เราน่าจะได้แล้วเราก็ตักขึ้นนะครับ ตักขึ้นแล้วก็แช่น้ำเย็นไว้สิ่งที่สองนะครับก็คือการทำหมูหวานนะครับ เราก็ใช้กระทะเก่าของเรานี่แหละนะครับใส่ลงไปต่อไปใส่น้ำมันลงไปนะครับไม่ต้องเยอะมาก นะครับ เสร็จปุ๊บเราใส่นี่เลยนะครับหอมแดงลงไป เจียวให้หอม ดูเก่งปะ <laughs> ดูแบบดูชงเชงชงเชงอ่ะเดี๋ยวเราจะผัดตัวหอมแดงเนี่ยให้มันสุกหน่อยนะครับแล้วก็จะใส่น้ำตาลลงไปน้ำปลาลงไปแล้วก็ปรุงด้วยเกลือนิดหน่อยตัดนะครับ เอื้อชอบใส่หมูลงไปก่อนนะครับปกติบางคนเขาก็จะใส่แบบตัวน้ำตาลลงไปก่อนอะไรแบบนี้แต่เอื้อชอบผัดหมูให้มันสุกในประมาณนึงแล้วค่อยปรุงรส ผัดให้มันหอม แล้วแล้วมันหมูนี่แบบโอ้โหฉ่ำมากทุกคนดูมันหมูดิ เห็นไหมผัดให้หมูสุกสักประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าถ้าเราปรุงรสตอนนี้ไปเลยอ่ะหมูมันยังไม่สุกอ่ะน้ำตาลมันจะรัดหมูทำให้หมูแบบไม่นิ่มมันจะแข็ง น้ำตาลมะพร้าวลงไป อ่ะโหใส่ลงไป แล้วก็ผัดนะครับ ความหวานเนี่ยอยู่ที่เราชอบเลยมาอีกเหมือนเดิมนะครับ ถ้าไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องกินเมนูนี้ นะครับเพราะเมนูนี้เป็นเรียกหมูหวาน แล้วเราก็จะผัดให้น้ำตาลมันไหม้หน่อย นะครับมันจะได้สีสวย นี่ เสร็จแล้วเราจะปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำปลาสองช้อนนะครับ น้ำปลาสองช้อน น้ำปลาเนี่ยต้องใส่ตอนที่ไฟมันแรงๆนะไม่งั้นมันจะคาว หืม พระคุณจ๋าแม่คุณจ๋า อ่ะต่อไปนะครับเราจะใส่ซีอิ๊วดำหวานลงไปหน่อยนึง นะครับเพื่อสีแต่งสีมันหน่อย นี่ก็สีสันก็สวยขึ้น ตอนนี้ก็ได้หมูหวานแล้วแต่เราจะผัดไปอีกนิดนึงให้มันงวดๆหน่อยนี่เป็นไงตากล้องกลัวกูรู้ <laughs> ช้อนน้ำปลา <laughs> อ่า หวานนำ อ่ะเรียบร้อย แค่นี้นะครับตอนนี้หมูหวานของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะมาตักพักไว้นะครับใกล้แล้วใกล้เสร็จแล้วทุกคนเมนูนี้อีกแค่หนึ่งอย่างเท่านั้น อีกแค่หนึ่งส่วนเขาเรียกอีกหนึ่งส่วนเรียบร้อยอ่ะ ต่อมานะครับเราจะทอดปลาแล้วก็ ทอดวุ้นเส้นนะครับแล้วก็ทอดใบชะพูกันครับอ่ะแล้วก็ลองกระดาษซับมันไว้หน่อย นะครับเราจะทอดทั้งวุ้นเส้นนะครับรวมใบชะพูแล้วก็ปลาแห้งแล้วก็เลือกใบชะพูที่มันขนาดสวยๆหน่อยประมาณเท่าๆกันแล้วก็จะได้ความสวยงามด้วย
อย่างละเก้าใบเหรอ
โอ้ยทุกคนเมนูบอกแล้วเมนูแบบโบราณจริงๆอ่ะเขาใช้เวลากันมากเลยนะกว่าหนึ่งเมนูที่เขาจะได้กินนะเพราะเขาแบบปราณีตกันมากนะแล้วตอนเอื้อแข่งอ่ะ ใบทองหลางอ่ะมีจำนวนจำกัด และถ้าใครทำพังคือพังเลยนะไม่มีให้แบบแก้ด้วยอ่ะอันนี้เท่ากันสามใบอ่านี่ได้ละ นี่ได้ละได้ละ ไป ทอดลงไป ทอดลงไป โอ้เอาแล้ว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  เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ตอนนี้กดดันด้วยมีคนมายืนรอทำงานต่อนะครับทุกคน <laughs> กินไหม อ่ะอันนี้เริ่มได้แล้วอย่างนี้คือกรอบแล้ว
ต้องอร่อยกี่ layer วะ
ใช้โบราณเขามีหลาย layer
มีแล้วอดหลับอดนอนเข้าไปด่า
<laughs> ไม่ได้เมนูเป็นเมนู <laughs> เอ็ม บ่นทั้งวันไม่รู้เป็นอะไร
สามชั่วโมง
<laughs> เสร็จแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเสร็จปุ๊บเนี่ยจัดจานแล้วทุกอย่างเสร็จแล้ว
ใครจะทำตามวะกูอยากจะรู้เอ้า
เขาทำให้เขาดูว่าเออเนี่ยโบราณเขากินกันแบบนี้นะ
โอ้แดกยากจริง
<laughs>
จริงทุกคนเลย เหนื่อยนะไม่ได้แบบทำสุขภาพนะ
เห็นไหมล่ะ นี่เห็นไหม
โบราณเลิกกับผัวกันไหมกูอยากจะรู้
เขาก็เลิกกันเหมือนกันนั่นแหละ
กินข้าวเที่ยงอ่ะ เก้าโมงอ่ะ
<laughs> ไม่ถ้าใครโบราณเขากินข้าวเที่ยงเนี่ยเขาทำตั้งแต่ประมาณเก้าโมงแปดโมงเลย
เขากล่องเขาหน่อยค่าแม่ก็มาจากโบราณ
<laughs> หิวหิวข้าว
ทำนานๆอ่ะระวังเถอะ
หิวข้าวอ่าเนี่ยเสร็จแล้วเห็นไหมไม่ยุ่งยากต่อไปนะครับเราจะมาทอดวุ้นเส้นกัน
โอ้นี่ก็ทอด
วุ้นเส้น <laughs> เรา เราก็จะฉีก ไม่ทำหรอกเนี่ยเราก็ฉีกฉีกเออเออเออไม่มี จริงๆเนี่ยรู้ไหมว่าวุ้นเส้นเนี่ยแทนคำว่าสายสิญจน์ เข้าใจไหม เออทอดง่ายมากนะครับพวกตัววุ้นเส้นเนี่ย นะครับให้มันฟลูเขาเรียกว่าแทนคำว่าสายสิญจน์ต่างๆแล้วก็ตัวยอดข้าวเนี่ยเขาแทนเขาพระสุเมนเออโบราณเขาจะมีความหมายหมดอาหารที่เขากินเนี่ยแทนสิ่งนู้นแทนสิ่งนี้อะไรประมาณนี้ต่อไปยังไม่เสร็จนะต้องทอดอะไรต่อปลาต่อเด็ดหางและเด็ดหัวออกถ้าตัวเล็กไม่ต้องแต่จริงๆเราก็ไม่ใช่โบราณนะเนาะเราเทลงไปเลยนะครับ เทลงไป แล้วเราก็เอาขึ้นเลย นะครับโอ้โอ้ไม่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  ไฟไม่ต้องแรงนะอันนี้ก็อาจจะไฟแรงหน่อยเพราะทอดต่อกันมันก็เลยไม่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 
เกรียม
มันเกรียมเว้ยหอมแล้วเนี่ยจริงๆมันทอดไปด้วยมันก็กรอบแล้วพวกเนี้ยอ่ะเรียบร้อยนี่แหละทุกอย่างคือครบแล้ว นะครับเสร็จเรียบร้อยองค์ประกอบของข้าวบายศรีปากชามของเราต่อไปเราก็จะมาจัดแต่งกันแล้วครับผม สำคัญมากคือการจัดวางของนะครับอันดับแรกคือเราต้องเอาข้าวมาเลยนี่หุงมาแล้วหุยบางสูตรเนี่ยถ้าเป็นข้าวขวัญเนี่ยเขาจะหุงกับน้ำกะทิแต่สูตรนี้คือหุงธรรมดาเลยนะครับ นี่ ใส่ลงไปต่อไปนะครับเราก็จะใส่ตัวนี้เลยน้ำพริกมะขามที่เราทำไว้ใส่ลงไปเพราะว่า ปัวแล้วก็คลุกนะครับ อ้าย กลิ่นหอมมากเราจะคลุกหมูหวานลงไปด้วยนะครับเราถึงทำหมูหวานเนี่ยออกหวานเลยเพราะว่าตัวนี้จะเป็นรสชาติเปรี้ยวเค็ม ตอนนี้ใส่หมูหวานลงไปนี่ นี่ แล้วก็คลุกครับ คลุกครับอ่า จริงๆก็กินได้แล้วนะอันนี้คือกินได้แล้วไม่ต้องจัดเรียงอะไรเลยก็ได้แต่ว่าเราต้องทำตามแบบโบราณนะครับแบบโบราณนี่แหละคือข้าวขวัญข้าวขวัญข้าวบายศรีปากชามเหมือนกันเลยแตกต่างกันอยู่ที่เครื่องเคียงแล้วก็การจัดวางต่างๆพอใส่น้ำพริกไปมันก็จะมีความหนืดขึ้นเห็นปะมันก็จะจับตัวกันเป็นก้อน ข้าวก็ได้จับตัวกันเรียบร้อยนะครับต่อมาเราจะเอาข้าวใส่ในกลวยแต่ว่าระหว่างนั้นเราต้องใส่ไม้ลงไปนะครับแทงลงไป
ซึ่งสมัยก่อนก็มีไม้เหรอ
ใช่สมัยก่อนต้องมีไม้ด้วยเพื่อจะได้ให้มันอยู่ทรงแล้วก็เราจะมีการเสียบไข่ลงไปบนยอดของข้าวบายศรีปากชามด้วยเพราะว่าบายศรีจริงๆเนี่ยก็จะมีไข่อยู่บนบายศรีด้วย เราจะใส่ข้าวลงไปค่อยใส่ข้าวลงไปแล้วค่อยๆอัดนะ เราต้องค่อยๆอัดข้าวให้เต็มยอดจำได้เลยตอนแข่งหูมือสั่นมือไม้สั่น แบบสุดๆแล้วอะทุกคนได้ดูหรือเปล่าลองเม้นนะครับใครที่เคยดูเมนูนี้นะครับลองเม้นกันมาดูว่าเคยทำกินกันบ้างหรือเปล่าแล้วก็รู้จักเมนูที่ก็ทำหรือเปล่านะครับต่างกันนะข้าวบายศรีปากชามกับข้าวขวัญต่างกันนะครับอ่ะ เรียบร้อยนะครับแล้วก็เอาถ้วยเราใส่ลงไปปึ๊บอ่ะได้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  ได้ได้ได้สวยงามปัว
อุ้ยสวยสวย
เราก็จะใส่ไข่ลงไปปัวไข่ลงไปตรงกลางอ่ะนี่นะครับแล้วก็วางอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยต่อไปเราจะเอา นี่จัดวางให้สวยงามเขาเรียกว่าทำสามทางนะครับต่อไปนะครับเราก็จะใส่ปลาแห้งลงไปเคียงคู่กันใส่ทั้งหมดสามทางเหมือนเดิม นี่ ขอเอาไข่ออกก่อนเพราะว่ามันเริ่มเอียงแล้วนะครับทุกคนต่อไปนะครับหมูฝอยที่เราทำไว้ใส่เคียงคู่ลงไป นี่ ใส่เคียงคู่ลงไป ใส่ลงไป ปัว ยังไม่พอนะ <laughs> ยังไม่เสร็จอีกหนึ่งอย่างคือสายสิญจน์ของเราแล้วก็ใส่สายสิญจน์ลงไป นี่กินเคียงคู่กันถ้ากูเป็นคนทำนะถ้าใครกินไม่หมด <laughs> มึงก่อนมันจะเสร็จสักเมนูหนึ่งมันยากอ่ะใกล้แล้วใกล้แล้วเหลืออีกอย่างเดียวเองเหลืออีกอย่างเดียวคืออะไร
ไข่โปะ
ถูกต้อง
ลุ้นลุ้น
<laughs> ถูกต้องเหลือแค่ไข่อย่างเดียวขั้นตอนสุดท้ายของการทำข้าวบายศรีปากชามนะครับคือการวางไข่บนบายศรีก็จบก็จบจ้ะ จบเจ้าไม่เล้าหรือจ้ะ ปัว เสร็จแล้วครับวันนี้นะครับข้าวบายศรีปากชามของเรานะครับก็เป็นเมนูที่ยุ่งยากหน่อยนะครับแล้วก็อาจจะหลายๆคนไม่รู้จักนะครับแต่วันนี้ทำให้ทุกคนรู้จักถ้าใครอยากกินก็ลองไปทำกินดูแต่ถ้าใครไม่อยากกินก็ลองแชร์เมนูนี้ดูนะครับหรือว่าใครอยากกิน pre-order เอื้อได้นะเดี๋ยวเอื้อทำให้กินอยากรู้ใช่ไหมวิธีการกินเขากินกันยังไงเรื่องเยอะนักอยากรู้
ไม่คนโบราณเขาก็ต้องปานีป้าถ้ามันทลายเหมือนแบบมันก็ไม่สวย
เขาก็ต้องกินแบบเขาก็ต้องทลายไข่แล้วทลายลงมาอะวิธีกินคือเอาไข่นี่เอายอดไข่ออกปึ้งเอาไม้ออกปังแล้วกินรวมกันอย่างนี้เช่นเอาหมูหวานเอาเนื้อหวานลงมา ปึ๊บก็กินเหมือนกินข้าวปากทุกอย่างรวมกันนี่มีหมูหวานด้วย หมูหวานด้วยนะครับมีอะไร มีนี่ เนื้อฝอยจ้าหมูฝอยอะไรเดินสายสิญจน์ต่อไปเป็นไข่เค็ม ไข่เค็มกินรวมไป ต่อไปปลาแห้งนี่ อะไรอีกใบชะพลู อ่ะใบชะพลูนะนะ พร้อมทานนะครับชิมครับ หืม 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 อร่อย <laughs> อ่ะนะครับใครอยากกินลองกลับไปทำกันดูนะครับรสชาติมันอาจจะออกเปรี้ยวนำหวานตามแล้วก็มี texture ของปลาแห้งรสชาติของปลาแห้งกลิ่นปลาแห้งเนื้อฝอยไข่เค็มโอ้โหทุกอย่างรวมกันในคำเดียวอร่อยมากๆครับ อี พี นี้นะครับก็ฝากไปเท่านี้นะครับลองเม้นต์มาหน่อยอยากทำเมนูอะไรยากๆหรือว่าใครเชิญออกมารายการง่ายๆเนี่ยลองเม้นต์มาดูนะครับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไปแล้วครับ อี พี นี้เหนื่อยมากกว่าทำเสร็จบ๊ายบายครับไปบ๊ายบายไปลุกไป